สุรินยา กันนะคะ สำคัญนะคะ อันนาออกมายืนยันนะจ้าพี่น้องจ้า คนไหน สิยายอ้วนก็มีแห้งเด้อ กระสั่งกับยายอ้วนก็นั่งเหงาอยู่ผู้เดียวแหละพี่น้อง เคยออกไปแล้วก็มันก็เหงามันกลับเข้ามาคือเก่า กับ จังใดก็ให้ ตั้งใจให้สู้กันสู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้อง ให้สู้กัน พอได้20เด้อพี่น้อง <laughs> อาจารย์บอกมาไปฟังอาจารย์มาเมื่อนี้ พี่น้องก็บ่ต้องไปหาคลิปอีหยังหลวงหลาย บ่ต้องไปหาแลนหานั่นหานี่หาคลิปนั่นคลิปนี่มาใส่ เพื่อนก็ไปพ้ออาจารย์คนหนึ่งเพิ่นบอกว่า อันคนได้รับเชิญแล้วจังค่อยใส่ได้ถ้าคนบ่ทันได้ ไปสู้ต่อไป มีเพื่อนมาหามาคุยก็ ดี ดีมากๆก็ไม่อยากเฮ็ดไป อาเฮ็ดอะไรให้ สั่งไปก็ไม่ค่อยอยากทำให้อยากทำให้แต่เวลาเยอะๆย่ำได้เงินหลายๆเพื่อน เราเล่นตรงนี้เราก็เข้าใจว่าเพื่อนก็ต้องไปหลายบ้านไปหลายบ้านนะคะไปได้บ้านละหน่อยบ้านละหน่อยก็ไม่เป็นไรขอให้มา เยอะๆมันก็จะหายแล้วก็มาไลฟ์สดด้วยมันจะหายแต่ติดลบนี่นานมาก เกือบ3 เดือนเกือบ3 เดือน เนาะ คนใหม่มากก็กดติดตามเอาเด้อจากพี่น้องสุขุสุขคน <laughs> กดติดตามแล้วได้ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณค่ะคนขวาลีดาวสมหมาย คิดถึงเพื่อนทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้จ้าผ่านไปผ่านมาแวะได้ยิน ก็เลย ตอบมันก็เลยสาเพราะว่าต้องกลับไปหาหมู่ลบคืนนำมันก็เลยสา นำไหนก็ได้อีก2 ตอนแล้วเขาก็สิมาตัดเป็นคลิปสั้นคลิปเลี้ยวอีก คลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยวเนี่ยเฮาก็สามารถเฮาไปลงใน แต่ว่าได้น้อยนี่ไม่อยากเฮ็ดให้ ขอบคุณนะคะสุรินยาแม่นบ่อา พูดตะโกนก็ไม่มีใครได้ยิน แต่คนดังแล้วไหวค่อยๆกระซิบค่อยๆเขาก็ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนดังแล้วแต่สำหรับคน ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะคะ ก็เลย ก็ต้อง งานมันมีน้อยยายอ้วนก็เลยไม่ได้ทำงานถ้างานมีมากยายอ้วนก็เดี๋ยวจะ ก็เลย ตอบมันก็เลยสาเพราะว่าต้องกลับไปหาหมู่ลบคืนนำมันก็เลยสา ดีใจแล้วกินข้าวแซ่บแล้วพี่น้อง กินหยังก็แซ่บกินหยังก็แซ่บขันหมู่มาหาคิดฮอดหมู่คิดฮอด ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สู้กันไป สู้กันไปนะคะ อัน พ่อใหญ่ ให้เจ้าของเพลงนำ เจ้าของเพลงเอาไป80อันเจ้าของคลิปเอาไป20แมนอยู่บ่หรอกพี่น้อง มันก็บ่แมนแหละเนาะ มันก็บ่ถือแหละเนาะมันคลิปยาวคลิปยาวตัวเขาไปลงช่อง อันเพื่อนครบ5,000คน แล้วก็นาทีครบ60,000นาที นี่แหละไอ้กฎเกณฑ์ของสตรีม เอาให้มัน ถูกกฎถูกเกณฑ์ ขนาดเฮ็ดถูกกฎถูกเกณฑ์เสมอก็ยังบ่ฮอด ตัวอีกอย่างหลายๆอย่าง บางทีก็ไม่เข้าใจ บางทีก็ไม่เข้าใจ <laughs> มาเฮ็ดนั่น ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจตัวเองทุกวันนะคะ กินเองบ่อยากนำลาวดอก บ่อยากนำลาว เราหากินเอง ยายอ้วนก็ถึงเวลายายอ้วนก็ลงมาก็มาได้ เอาได้ซ้ำใดก็เอาแต่เก่าแตก10เดือน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ตี10 10หลัก10คือเก่าแหละก็สิมีร้อยเป็นบางคลิปบางคลิปก็หลัก บางคนหมู่บางคนนั่นเพิ่นว่าไหลเพิ่นไหลเดือนเดียวเพิ่นก็ผ่านแล้ว ไอ้เฮาไหลมาอย่างโดนแล้วบ่ผ่านยากเถื่อ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อพี่น้องเด้อ มาคุยกันเด้อจ้าเด้อคิดฮอดคิดฮอดสุผู้สุคนน่ะล่ะ อยู่พี่น้องจ้า ยังบ่ทันได้แล้วอยู่จ้า ยังไม่ ก็เลยไปสาแน่พี่น้องสาแน่สาแน่สาแน่ขอโทษขออภัย ขอโทษจริงๆนะคะขอโทษจริงๆไปไม่ทันไปไม่ทัน <laughs> เสียงดังเสียงดัง เสียงดังเนี่ยพี่น้อง ก็เลย ตอบมันก็เลยสาเพราะว่าต้องกลับไปหาหมู่ลบคืนนำมันก็เลยสา จังไดหมู่เจ้าจังเอา คลิปฉันไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่มันก็บ่ได้แล้วเนาะมันก็ผิดแล้วเนาะ ขอบคุณหัวใจดวงโตโตหัวใจดวงโตโตนะคะ หาฟังนำกูรูมากคือกัน ไปหาฟังผู้นั้นผู้นี้แน่หลายๆคนนะมาร่วมกันเนาะ ถือแล้วพี่น้อง <laughs> มันเป็นคลิปสั้นมันไปลง อันช่องคุณคิดอะไรอยู่ไม่ได้ช่องคุณคิดอะไรอยู่คือคลิปยาว จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณค่ะคุณขวาลีดาวสมหมาย ให้ได้ก็คือได้ บ่ได้ก็คือ รอต่อไปนะคะรอต่อไปรอต่อไป ผู้เฒ่า <laughs> ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วแหละ เราอันนี้ไปเฮ็ดบัตรผู้เฒ่าแล้วก็เลยจำเป็นก็ต้องลงไปเอง ออกใช้จาน มันหอด ใส่ใน เข้าเส้นชัยไปแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้ว ยายอ้วนเมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้ ไม่รู้ คลิป stream เขาเอิ่นคลิปยาว ไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะ บางคนหมู่บางคนนั่นเพิ่นว่าไหลเพิ่นไหลเดือนเดียวเพิ่นก็ผ่านแล้ว ไอ้เฮาไหลมาอย่างโดนแล้วบ่ผ่านยากเถื่อ ยายอ้วนนะคะ ไลฟ์สดนี่สำคัญสำคัญมากแต่ถ้าผ่านแล้วก็นานๆทีก็มาไลฟ์ก็เหมือนพี่คุณพี่3 เดือนก็ไม่รู้นะ <laughs> พอยายอ้วนมาไลฟ์สดมันหายไปเลยหายไปเลย ถ้าใครไป ยังไม่หมด ก็เลย ถึงเวลาไหลก็ได้ลงมาไหลซะก่อน อย่าปะอย่าถิ่มเด้อ มีหมู่คนหนึ่งว่าสะกดคำว่า หนักออกหักหนักออกหัก ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะนั่งอยู่กับโทรศัพท์ทั้งวัน ทั้ง ค่ะ ผู้ใดถูกเชิญแล้วก็ใส่ได้เด้อจ้ะเด้อ ใครถูกเชิญแล้วก็ใส่ได้นะคะใส่ได้ ก็เลย ตอบมันก็เลยซาเพราะว่าต้องกลับไปหาหมู่ลบคืนนำมันก็เลยซา เอาได้ส่ำใดก็เอาแต่เก่าแตก10เดือน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ตี10 10หลัก10คือเก่าแหละก็สิมีร้อยเป็นบางคลิปบางคลิปก็หลัก นั่งอยู่พวก ทั้งเสาเฮ็ดหยังแล้วก็ขึ้นบ้านไปนั่งตอบเพื่อนอยู่หั่น พอเที่ยงก็ลงมากินข้าว ลอย มันก็ไปตามสเต็ปเนาะพี่น้อง <laughs> คนยังไม่ดังคนยังไม่ดัง น้องแม่น้องอาชีสวัสดีค่ะแม่น้องอาชีขอบคุณหลายๆด้วยจ้ามาให้กำลังใจ อัน คนเก่าๆก็เลยยังบ่ทันได้ตอบบ่ทันได้ตอบเพราะว่ามันก็สิ คลิปสั้นก็คือไปลงคลิปเลี้ยว ช่องเลี้ยวน่ะนะลงคลิปเลี้ยวนั่นล่ะเขาเอิ้นคลิปสั้น คุยพอหายเหงา <laughs> คุยพอหายเหงานะคะ ค่อยๆไปค่อยมาไปไวบ่ได้ไปไวบ่ได้ ซีซั่นจะหมด ซีซั่น ถ้าเฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกกฎถูกเกณฑ์ยังยามใดมันสิฮอดเฮ็ดบ่ถูกเขาก็ไปเบิ่ง ประมาณตัวใดยังสิถูกเชิญแต่ยายอ้วนน่ะถูกเชิญแต่โดนแล้วล่ะ นานแล้วนานแล้วหลายเดือนแล้ว ส่งกำลังแรงใจให้ด้วยจ้าเด้อขอบคุณพี่น้องสุโขสุคน ขอบคุณมากๆขอบคุณลูกหลานสุโขสุ อย่างเป็นหยังสิบ่ได้ได้คือเก่าได้คือเก่าพี่น้อง ได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิม ร้อย มันก็ไปตามสเต็ปเนาะพี่น้อง <laughs>